ก็ลำโพงไมค์ของอาจารย์กาญจนาน่าจะมีปัญหา
ค่ะ
เจริญสุขเจริญพรสาธุชนคนโคราชบ้านเอง คนราชบุรี คนกรุงเทพ <laughs> ก็คนทุกที่เนาะ ก็พบกันอีกเช่นเคยสถานีโลกสีขาวชาวโคราช วันนี้ก็วันจันทร์ที่9พฤษภาคม อีกเพียงแค่6วันก็ถึงวัน วิสาขบูชา ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับ โยมอาจารย์วิทูล ที่ได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักนะคุณพ่อวันชัยตันสุวรรณรัตน์ ก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ ในวันเสาร์ที่7เอาผ่านมาแล้วนี่เนาะ ผ่านมาแล้ว ก็ได้ สูญเสียบุคคลสำคัญ นะคือเป็นโยมพ่อของอาจารย์วิทูล ถือว่าเป็นบุคคลผู้มีอายุยืน นะได้ละสังขารไป ใช้สังขารความเป็นมนุษย์ได้สร้างสมคุณความดีได้อย่างเต็มที่ นะ ก็บุคคลที่ยังอยู่ ในภายหลังก็ถือเอาเป็น มรณานุสติ เพื่อที่จะสั่งสมคุณความดียิ่งๆขึ้นไป ส่วน สถานการณ์โลกตอนนี้ก็ เป็นไปตามเหตุปัจจัย นะ กิเลสของมนุษย์ก็ ยังชุลมุนวุ่นวายอยู่ในภายในโลกก็ยังวุ่นวายอยู่เป็นธรรมดาในภายนอก แต่อยู่ที่ บุคคลผู้มีปัญญาก็จะเดินสวนกระแสความวุ่นวายของโลก เพื่อเข้ามาสู่กระแสความสงบสุขภายใน เวลาอีก5วัน 5-6 วัน ที่เราจะได้บุญใหญ่คือเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็ได้เจาะลึกรายละเอียดเกี่ยวกับพระองค์กันมา สัปดาห์กว่าๆแล้ว เพราะนั้นสำหรับวันนี้ก็จะมี ความยอดเยี่ยม ทั้ง6มา อธิบาย ทบทวนนะ อาตมาก็เชื่อมั่นว่าหลายๆท่านเนี่ยเคยได้ยินมาแล้ว แต่มาทบทวนปัดฝุ่น เพื่อให้เกิดความซาบซึ้งยิ่งๆขึ้นไป ความยอดเยี่ยมนี้ก็มีความเกี่ยวเนื่องกับ องค์พระพุทธเจ้าโดยตรง ในภาษาธรรม ความยอดเยี่ยมตรงนี้เราเรียกว่าอนุตตริยะ อนุตตริยะทั้ง6ประการ ก็คือภาวะอันยอดเยี่ยม สิ่งที่ยอดเยี่ยมทั้ง6ประการ6ประการมีอะไรบ้าง 1. ทัศนานุตตริยะ ข้อนี้เราได้ยินกันบ่อย ทัศนานุตตริยะ อันได้แก่ การเห็นอันยอดเยี่ยม การเห็นอันยอดเยี่ยมเนี่ย ก็มนุษย์โลกนะก็อยากรู้อยากเห็น แม้แต่มาก็อยากรู้อยากเห็นนะพอมาต่างบ้านต่างเมืองนี่แถบนี้เขามีอะไรก็ต้องออกไปดู <laughs> ไปดูนู่นดูนี่แสงเหนือ <laughs> จะไปดูแสงเหนือไปดูแสงใต้ไปดูภูเขาหิมะไปดูภูเขาน้ำแข็ง ไปดูถ้ำน้ำแข็งโอ้ยไปดูอะไรต่ออะไรสารพัด ส่วน ฝรั่งต่างชาติก็จะแห่กันไปเมืองไทยเพื่อที่จะไปเห็นเกาะไปเห็น น้ำตก ไปเห็นวัดวาอารามนะ ไปเห็นวัดวาอารามไปเห็นอะไรต่างๆก็ถือว่า สิ่งใดที่ยังไม่เคยเห็นพอได้ไปเห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจ แต่สิ่งที่ไปเห็นแล้วตื่นตาตื่นใจนั้น จัดว่าเป็นการเห็นอันยอดเยี่ยมหรือไม่ ในทางพระพุทธศาสนาที่จะชื่อว่าทัศนานุตตริยะคือการเห็นอันยอดเยี่ยม ได้แก่ การเห็นพระตถาคต คือเห็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คนไทย มาต่างประเทศเพื่ออยากเห็นนั่นเห็นนี่ ก็มาเห็นภูเขา <laughs> เห็นต้นไม้ ในขณะที่ฝรั่ง แห่กันไปเมืองไทย ไปดูวัดไปดูพระพุทธรูป <laughs> กลายเป็นว่าอ้าวนี่โอ้ฝรั่งนี่ ไปแสวงหาสิ่งที่ยอดเยี่ยมนะได้ทัศนานุตตริยะ คือได้เห็นพระตถาคต แต่ตถาคตที่เห็นคือเป็นตถาคตที่ถูก จำลองขึ้นมาตามจินตนาการของชาวพุทธ แต่การเห็นที่ยอดเยี่ยมเนี่ยคือเห็นพระพุทธเจ้านี่อันดับแรกก็คือ เห็นกายมหาบุรุษ คือการได้เห็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือได้เห็นกายมหาบุรุษ พระองค์เป็นๆนะ เพราะฉะนั้นในสมัยพุทธกาลเนี่ย เพียงแค่ได้เห็นกายมหาบุรุษนี่ ถือว่าเป็นการเห็นอันยอดเยี่ยม ซึ่งจะนำมา ความยอดเยี่ยมประการที่สองคือสวนานุตตริยะ เมื่อได้เห็นพระตถาคตก็จะได้ฟังธรรมจากพระตถาคต การเห็นอันดับที่สองคือ ความยอดเยี่ยมประการที่สองจึงเป็นการได้ฟังอันยอดเยี่ยม คือได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้านั่นเอง แต่ในการเห็นอันยอดเยี่ยมนั้นเนี่ย เมื่อมีการบังเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าจึงมีการเห็นอันยอดเยี่ยม เพราะมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสงฆ์สาวกจึงบังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น แม้เกิดไม่ทันเห็นกายมหาบุรุษของพระองค์แต่ยังได้เห็นพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า การได้เห็นพระสงฆ์ผู้สืบสายธรรม จาก พระพุทธเจ้าก็จัดว่าเป็นการเห็นอันยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน แต่การเห็นอันยอดเยี่ยมอันสูงสุดตามที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญนั้นหมายถึงการที่เห็นอย่างลงนะ การที่ สัตว์โลกเห็นอย่างลงในพระพุทธคุณ พระพุทธคุณอะไรมั่งตามที่ได้ ว่ากันไปเมื่อครั้งก่อนๆพระปัญญาธิคุณ พระ บริสุทธิ์ที่คุณ พระมหากรุณาธิคุณ พระคุณ3ประการหรือพระคุณทั้ง9ประการที่เราสวดในบทอิติปิโสภควา ถ้ายังลง สู่พุทธคุณ เมื่อระลึกถึงพระพุทธคุณแล้วเกิดความปีติซาบซึ้ง ศรัทธานะเกิดความปีติความซาบซึ้งความศรัทธาในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแบบไม่หวั่นไหว คำว่าไม่หวั่นไหวหมายถึงอะไรเอ่ย เมื่อตรึกระลึกนึกถึงพระพุทธคุณ นึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วจิตใจสงบระงับ จิตใจสงบระงับอาการนั้นชื่อว่าเป็นอาการที่ไม่หวั่นไหว อะไรจะมากระทบก็ไม่กระเทือน เพราะใจ ชุ่มเย็นอยู่ในพระพุทธคุณการเห็นอย่างนั้นจึงจะชื่อว่าเป็นการเห็นอันยอดเยี่ยม ชื่อว่าทัศนานุตตริยะ ต่อให้ เห็นพระพุทธเจ้า ประทับ อย่างสง่างามอยู่เป็นล้านพระองค์นะหรือเห็น รูปเปรียบพระพุทธเจ้ามากมายก่ายกองอันน่าอลังการ แต่จิตนั้นไม่เกิดความศรัทธาไม่เกิดความเลื่อมใส ไม่เกิดความซาบซึ้งในพระพุทธคุณ การเห็นนั้นก็ไม่จัดว่าเป็นการเห็นอันยอดเยี่ยม ดังครั้งพุทธกาล นะมหาชนมากมายที่ได้เห็นกายมหาบุรุษของพระพุทธเจ้า ก็มิได้หมายความว่าทุกคนที่เห็นแล้วจะเกิดศรัทธา บางคนเห็นก็เกิดความอิจฉาบางคนเห็นก็เกิด อกุศลแล้วมาประทุษร้ายมาอะไรต่างๆก็มี นั้นการเห็นเบื้องต้นเป็นการเห็นอันยอดเยี่ยมถ้าบุคคลที่เห็น แล้วได้ฟัง แล้วเกิด กุศลจิต แล้วถือเอาการเห็นนั้นการฟังนั้น นะ เพราะได้เห็นเพราะได้ฟังจึงนำมาซึ่งความยอดเยี่ยมประการที่สาม คือลาภานุตตริยะ การได้อันยอดเยี่ยม ก็คือ ได้ศรัทธาในพระพุทธเจ้าในพระธรรมและในพระสงฆ์ นี่มายอดเยี่ยมประการที่สามนะคือลาภานุตตริยะ เพราะเห็นอย่างลงในพระพุทธคุณ เกิดความศรัทธาที่ไม่หวั่นไหว จึงน้อมใจเพื่อศึกษาพระธรรม เมื่อน้อมใจเพื่อศึกษาพระธรรมจึงได้การฟังอันยอดเยี่ยม เมื่อได้การฟัง เมื่อได้ฟังอันยอดเยี่ยม ก็จะมีการได้อันยอดเยี่ยมก็คือได้ความศรัทธาในพระพุทธ ในพระสงฆ์ เพราะการฟังพระธรรม เมื่อได้ เห็น มีการเห็นมีการฟัง และได้ศรัทธา อันยอดเยี่ยม ความยอดเยี่ยมประการที่สี่ก็จะตามมา ความยอดเยี่ยมประการที่สี่นี้ก็ได้แก่สิกขานุตตริยะ คือการศึกษาอันยอดเยี่ยม สิกขานุตตริยะการศึกษาอันยอดเยี่ยมคือการศึกษาในศีล ในสมาธิ ในปัญญา ศีลสมาธิปัญญา นี้เป็นสิกขานุตตริยะ เพราะได้เห็นเพราะมีการเห็นอันยอดเยี่ยม จึงมีการฟังอันยอดเยี่ยม เมื่อมีการฟังอันยอดเยี่ยม จึง ได้อันยอดเยี่ยมคือได้ศรัทธา เมื่อได้ศรัทธาอันยอดเยี่ยม จึงมีการศึกษาอันยอดเยี่ยม คือศึกษาในศีลสมาธิปัญญา เมื่อมีการศึกษาอันยอดเยี่ยมนะ ความยอดเยี่ยมประการที่ห้าก็จะตามมา ก็คือ ปาริจริยานุตตริยะ คือการบำรุงบำเรออันยอดเยี่ยมได้แก่ การบำรุงรับใช้ พระพุทธเจ้าและสาวกของพระพุทธเจ้า การบำรุงบำเรออันยอดเยี่ยมตรงนี้นะ คือ การได้บำรุงรับใช้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือสาวกของพระองค์ เพราะ ได้เห็นอันยอดเยี่ยม จึง มีการฟังอันยอดเยี่ยม เมื่อมีการฟังอันยอดเยี่ยม ก็จะมีลาภอันยอดเยี่ยมคือการได้ที่ยอดเยี่ยมก็คือ ได้ศรัทธา เมื่อเกิดความศรัทธา การศึกษาอันยอดเยี่ยมก็จะตามมา คือศึกษาในพระธรรมคำสอน ที่รวมอยู่ในศีลสมาธิและปัญญา เมื่อเกิดสติปัญญาตามลำดับ การบำรุงอันยอดเยี่ยมก็จะตามมาคือได้บำรุง พระพุทธ และบำรุงพระสงฆ์เพื่อดำรงพระธรรมอาตมาแถมให้ บำรุงพระพุทธบำรุงพระสงฆ์ เพื่อให้ท่านดำรงไว้ซึ่งพระธรรม เมื่อความยอดเยี่ยมทั้ง5ประการเกิดขึ้นตามลำดับ ความยอดเยี่ยมประการที่6อนุสตานุตตริยะ อนุสตา นุตตริยะ ซึ่งหมายถึง การระลึกอันยอดเยี่ยม ระลึกถึงอะไรชื่อว่าเป็นการระลึกอันยอดเยี่ยม คือการระลึกถึง พระพุทธเจ้าและสาวกของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าผู้ค้นพบพระสัทธรรม พระสงฆ์สาวกเป็นผู้สืบทอดพระสัทธรรม เมื่อระลึกถึง พระพุทธระลึกถึงพระสงฆ์ ผู้ดำรงไว้ซึ่งพระธรรม นั้นพระรัตนตรัยเนี่ยก็จะเกี่ยวเนื่องถึงกัน เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย อนุตตริยะทั้ง6ประการนี้จะไม่มีทางบังเกิดขึ้น ถ้าไม่มีการบังเกิดขึ้นขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จึงตรัสว่าการบังเกิดขึ้นขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยยาก ยากแบบมากๆนะ ยากแบบที่ว่า ไม่รู้จะเอาอะไรมาเปรียบยากขนาดไหน อัตภาพความเป็นมนุษย์นี่ก็ยากแล้วนะเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ยากแล้ว แต่เกิดเป็นมนุษย์ด้วยและจะมีมนุษย์ที่ได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าด้วยโอ้โห อันนี้ไม่ใช่ของง่าย เพราะฉะนั้นใกล้ถึงวันวิสาขะนะ ซึ่งเป็นวันสำคัญเป็นวัน คล้ายวันประสูติ คือบุคคลผู้สั่งสมบุญบารมีมายาวนาน มีมโนปณิธานที่แก่กล้า ที่ได้สั่งสม มานับภพนับชาติไม่ถ้วน เพื่อที่จะฝึกฝนตน ให้เป็นผู้ประเสริฐที่สุดเพื่อที่จะได้นำพาสรรพสัตว์ ให้หลุดพ้นจากวัฏสงสาร ในวันวิสาขานี้เองบุคคลผู้นั้นบารมีเต็มเปี่ยมแล้วได้ถือกำเนิดมาด้วยกายมนุษย์ แล้วพระองค์ก็ใช้กายมนุษย์ของพระองค์ ยังลงสู่ความจริง คือค้นพบความจริงในธรรมชาติ ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็เอาความจริงอันประเสริฐนั้นมาบอก แก่สัตว์โลก มาบอกแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ความเห็นอันยอดเยี่ยมจึงบังเกิดขึ้น นะ แก่สรรพสัตว์ คือทัศนานุตตริยะ การฟังอันยอดเยี่ยมก็ได้เกิดขึ้นแก่สรรพสัตว์ คือสวนานุตตริยะ ลาภานุตตริยะคือการได้อันยอดเยี่ยมก็บังเกิดขึ้นแก่สรรพสัตว์ คือได้ศรัทธาในพระรัตนตรัย สิกขานุตตริยะ การศึกษาอันยอดเยี่ยมก็ได้บังเกิดขึ้นแก่สรรพสัตว์ คือได้ศึกษาฝึกฝนอบรมตน ในศีล สมาธิปัญญา ปาริจริยานุตตริยะ การได้บำรุง บำเรออันยอดเยี่ยมคือ ได้บำรุงรับใช้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและสาวกของพระพุทธเจ้า และอนุตตริยะข้อสุดท้ายก็ได้บังเกิดขึ้นคืออนุสตานุตตริยะ การระลึกอันยอดเยี่ยม คือระลึกถึงพระพุทธคุณ และ พระธรรมคุณพระสังฆคุณนั่นเอง นี่แหละ วันวิสาขบูชา เป็นวันที่เราจะมาประการแรกเลยนะ ที่เราจะได้ ความยอดเยี่ยมนะก็คือได้ความระลึกอันยอดเยี่ยมก่อน พอถึงวันวิสาขะปุ๊บ วันนี้วันวิสาขะ ระลึกถึงใครเอ่ยถึงพระพุทธเจ้า นะ เมื่อระลึกถึงวันนี้วันวิสาขะเราต้องเข้าวัดไปเอาบุญสักหน่อย ความยอดเยี่ยมประการที่5จะบังเกิดขึ้นเอาไปแม่พระพุทธรูปที่บ้านนี่รู้สึกกับฝุ่นเยอะเหลือเกินวันนี้เลิกดีงามดี วันวิสาขบูชาปัดฝุ่นเสียหน่อย อยู่โคราชเอาไปเทอร์มินอลสักหน่อย ไปเอาบุญปิดทองพระสักหน่อยนะ ปาริจริยา ปาริจริยานุตตริยะบังเกิดขึ้น ไปเอาดูนิทรรศการ ไปคุยกับพระอาจารย์ โอ้วันวิสาขบูชามีความสำคัญอย่างนั้นอย่างนี้ สิกขานุตตริยะบังเกิดขึ้นทบทวนหลัก มรรคมีองค์8ไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา ได้ทบทวนความรู้ ศึกษาอันยอดเยี่ยม ความศรัทธานะการได้อันยอดเยี่ยมลาภานุตตริยะก็จะบังเกิดขึ้นตามมา พระพุทธองค์ทรงมีพระคุณอันประเสริฐ แหมสวดอิติปิโสภควาไปแล้วใจปลื้มจริงๆวันนี้ได้มาทบทวน เรื่องราวเกี่ยวกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อได้ ลาภอันประเสริฐลาภานุตตริยะ ก็เพราะว่านี่แหละได้มาสดับตรับฟังพระสัทธรรม นะ ก็จะได้ฟังยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ ฟังยิ่งยิ่งขึ้นไปสวนานุตตริยะ เมื่อได้ศึกษา นะได้ฟังธรรมได้ศรัทธา การเห็นอันยอดเยี่ยม ก็จะตามมาคือเห็นอย่างลง เห็นอย่างลงในใจตน นะความเลื่อมใส จิตใจที่ไม่หวั่นไหวความศรัทธาอันซาบซึ้ง ในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ผ่านตัวแทนคือพระสงฆ์สาวก นะ ได้เห็นตรงนี้นี่แหละทัศนานุตตริยะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แม้พระพุทธศาสนาบังเกิดขึ้นที่ประเทศอินเดีย ถึงแม้ได้เสื่อมไปแล้วนะผ่านการเสื่อมไปแล้ว แต่ก็ค่อยๆกลับฟื้นขึ้นมา เพราะว่าอนุตตริยะทั้ง6ประการยังมีอยู่ คนชาวพุทธทั่วโลกที่เป็นผู้สืบสายมรดกธรรมจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็พากันไป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาที่ประเทศอินเดีย ตรงไหนที่ประสูติที่ตรัสรู้ที่ปรินิพพานที่แสดงปฐมเทศนา ตรงไหนพระองค์เคยประทับ ตรงไหนเคยพระองค์ที่เกี่ยวเนื่องกับ พระพุทธ นะเกี่ยวเนื่องกับพระสงฆ์ ที่ประเทศอินเดีย คนก็จะไป ปักหลักฐาน ทำสัญลักษณ์ขึ้นมาแล้วมหาชนก็จะแห่กันไป เพื่อระลึกถึงนะ เพื่อระลึกถึง เพื่อบำรุงบำเรอเพื่อศึกษา เพื่อได้มาถึงศรัทธา น้อมนำการสวนาคือการฟังแล้วเพื่อให้ได้การเห็นอันยอดเยี่ยม ในยุคปัจจุบันนี่จะเริ่มจากระลึกก่อนจะเริ่มจากข้อ6แล้วก็ไล่ไปหาข้อที่1แต่ มหาชนผู้มีบุญในครั้งพุทธกาลก็จะเริ่มจากข้อ1เริ่มจากข้อ1แล้วก็ ไล่มาถึงข้อที่6นะ แต่ ความยอดเยี่ยมแต่ละข้อนั้นก็มีความสัมพันธ์เนื่องถึงกันทุกข้อเลย สิ่งเหล่านี้จะไม่บังเกิดขึ้น ถ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ประสูตินะไม่ได้ตรัสรู้ ในวันวิสาขะ แม้พระองค์จะปรินิพพานในวันวิสาขะเช่นเดียวกัน แต่พระสงฆ์สาวกผู้สืบทอดพระธรรม ก็ยังทำหน้าที่ถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นสัปดาห์วันวิสาขานี้ก็ขอให้ทุกท่านได้ความยอดเยี่ยมทั้ง6ประการ และมัน ระลึกนึกถึง นะ อนุสตานุตตริยะ จะนึกถึงสิ่งใดในโลกหล้าก็มิใช่ ความระลึกนึกถึงอันประเสริฐ ความระลึกนึกถึงอันประเสริฐสุดก็คือ ได้ระลึกนึกถึง พระตถาคตพระพุทธเจ้า และสาวกของพระองค์ จะบำรุง นะบำรุงรับใช้ บุคคลใดในจักรวาล การบำรุงรับใช้นั้นก็ยังไม่ประเสริฐยังไม่ใช่การบำรุงรับใช้อันยอดเยี่ยม ถ้าไม่ได้บำรุงรับใช้ พระพุทธ หรือสาวกของพระพุทธนั่นเอง การศึกษาใดในโลกหล้านะ เรียนจบทุกแขนงในจักรวาล การศึกษานั้นก็ยังไม่ยอดเยี่ยมถ้ายังศึกษาไม่จบนะ ในอริยมรรคมีองค์8หรือในหลัก ไตรสิกขา การได้อะไรในโลกหล้าจะได้สมบัติจักรพรรดินะทั้งจักรวาลมากองอยู่ต่อหน้า การได้นั้นก็ยังไม่ใช่การได้อันยอดเยี่ยม การได้อันยอดเยี่ยมคือได้อริยทรัพย์ คือได้ศรัทธา อริยทรัพย์นี่มี7ประการนะ การได้ทรัพย์อันประเสริฐนะคืออริยทรัพย์ก็คือ ศรัทธาศีล นะ หิริโอตตัปปะ ศรัทธา ศีลหิริโอตตัปปะ จาคะ และปัญญา นี่คืออริยทรัพย์ แต่เบื้องต้นก็คือได้ศรัทธาในพระรัตนตรัย นั่นแหละเป็นการได้อันยอดเยี่ยม จะฟังสิ่งใดทั่วจักรวาล นะ เสียงน้ำตกเสียงลมพัด ผู้มีเสียงไพเราะเสียงท้าวมหาพรหม การฟังนั้นก็ยังไม่ใช่การฟังอันยอดเยี่ยม การฟังยอดเยี่ยมคือได้ฟังธรรม ของพระตถาคต ผ่านวจนะของพุทธสาวกทั้งหลาย แม้แต่สามเณร ท่องนักธรรม <laughs> ไปตามวัดวาอารามฟังสามเณรท่องหนังสือ ก็ถือว่าเป็นการฟังอันยอดเยี่ยมนะอาตมาเคยไปพม่าไปนั่งฟังเณรท่องพระไตรปิฎก ที่พม่านี่ท่องพระไตรปิฎกท่องตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะ กว่าจะมีหลวงพ่อองค์หนึ่งที่ทรงจำพระไตรปิฎกได้นี่โอ้ท่านท่องมาตั้งแต่ท่านอายุ10 ขวบ 84,000 พระธรรมขันธ์ ไปฟังสามเณรท่องจำพระไตรปิฎกก็ถือว่าเป็น สวนานุตยะ การฟังอันเป็นมงคล ก็ อนุตตริยะทั้ง5ประการที่ไล่ไปจากข้อ6นี่แหละ ก็จะรวมไปเพื่อให้เราได้ความเห็นอันยอดเยี่ยม ความเห็นอย่างลงในพระพุทธคุณ ก็คือ เห็นพุทธะในใจเรา การเห็นพุทธะในใจเรานี่แหละเป็นการเห็น ที่ยอดเยี่ยม แล้วการเห็นอย่างนี้จะเกิดขึ้นเพราะอาศัย ความยอดเยี่ยมทั้ง6ประการ น้อมนำให้ใจเรา สงบไม่หวั่นไหว มีความซาบซึ้งปีติใจ ในพระพุทธคุณ ในพระ วิสุทธิคุณความสะอาดหมดจดของพระพุทธเจ้า ในพระ ปัญญาธิคุณ คือ ความปราดเปรื่องความรู้แจ้งโลกความเป็นสัมมาสัมพุทธของพระองค์ และใน พระมหากรุณาธิคุณ ความเมตตาดุจห้วงมหรรณพ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงเสียสละ สั่งสม ความบริสุทธิ์ของพระองค์มานับชาติไม่ถ้วน ตัดศีรษะควักลูกตา สละทรัพย์อวัยวะชีวิตสละบุตรสละภรรยา ทำเช่นนี้เรื่อยมาจนบารมีแก่กล้า เข้าถึงความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อชี้นำ ให้สรรพสัตว์พ้นจากความทุกข์อันนี้เป็นมหากรุณาอันหาที่สุดไม่ได้ เห็นอย่างลงในพุทธคุณตรงนี้นี่แหละเป็นการเห็นอันยอดเยี่ยม ชื่อว่าทัศนานุตตริยะ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้มีอนุตตริยะทั้ง6ประการ ในช่วงสัปดาห์วันวิสาขานี้ก็ขอให้ระลึกนึกถึง พระพุทธคุณ ให้มาก นะ ดูแลพระพุทธศาสนาให้มาก ศึกษาในไตรสิกขาให้มาก เพื่อได้มาซึ่งอริยทรัพย์นะให้มาก ระดับ ฟังธรรมกันให้มาก เพื่อที่จะได้ อย่างลงสู่พระพุทธคุณ ให้เห็นพุทธะในใจกันทุกคนทุกท่าน ก็ขอให้ เกิดความสว่างไสวภายในใจนะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ภายใน จะนึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนา ให้มีสติปัญญาแก่กล้าละชั่วทำดีทำใจให้ใส ให้เข้าถึงความสงบความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้เป็น คนดีของประเทศชาติ ชาวพุทธที่ดี เป็น ชาวโลกต้นบุญต้นแบบช่วยกันนำพาให้โลกนี้สงบสว่างไสว ให้โคราชเป็น ปิ่นของประเทศไทย มีความสว่างไสว ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ ในความเมตตาของพระอาจารย์ พระอาจารย์มาให้โยมได้เห็น พระสมณะนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นพระอาจารย์ยังได้มาส่งเสียงให้โยมได้ฟัง แล้วก็ทำให้เกิดศรัทธานะคะทำให้โยมได้อยากจะศึกษาเรื่องของศีลสมาธิปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะและโยมทุกท่านก็จะได้บำรุงพระพุทธศาสนาด้วยการทำบุญให้ทานนะคะ แล้วก็ตักบาตรแล้วก็จะนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมๆกับพระสงฆ์เพื่อดำรงพระธรรมดังที่พระอาจารย์ได้ สั่งสอนไว้นะคะ ก็คาดหวังว่าทุกๆท่านที่อยู่ในสถานีโลกสีขาวจะได้นำความรู้เรื่องของอนุตตร6ประการนี้ไปใช้ในชีวิตได้เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ เรียนเชิญทุกท่านได้ถวายความต้อนรับพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
สุขสงบสว่างไสวสมความปรารถนาดังใจทุกท่านทุกคนเทอญ